เอาแค่ต้นทักเขื่อน ภูมิพลเขื่อนเจ้าพระยาแต่ เอาแค่ยอดมะพร้าวพอ
พี่ก็นอนอยู่ในเรือแล้วกันไม่ต้องไปไหนแล้ว
น้องแต่นะครับ
เรือใครวะ
น้องอะไรนะน้องคนแรกนี่ชื่ออะไรนะเนี่ยนี่น้องชื่ออะไรนะ
ปุ้ย
น้องปุ้ยนะครับ
เทศบาล
ทิพย์ค่ะ
น้องปุ้ยน้องทิพย์น้องอุ๋ย นะครับหัวหน้าชนบทนะหล่อเหมือนเดิมนะครับ หัวหน้าอ๋องครับหัวหน้าคณะ
กำลังออกเนี่ยกำลัง
สู้เต็มที่ผอ.รพ.สต.สู้เต็มที่ฮะผอ.รพ.สต.เท่ากับพขลพนักงานขับเรือ
สองตำแหน่งควบ
น้องแต่ครับชูนิ้วชูมือ ครับ
ลำบากนิดนึงบางช่วง
ดูท่าจะไม่ค่อยลำบากกันเนาะสนุกสนานฮาเฮ
ตอนนี้เข้า
เหมือนเทแกบ
ประตูแล้วไง จะติดประตูมันก็เลยต้องปีนหลังคา ล้อหลังคาให้ปีกบ้านไงปีกบ้านที่เป็นหลังคาปีนขึ้นไป แกไม่
เวิ้งว้างเวิ้งว้างแทบ ไม่เห็นอะไร
ปัจจุบันก็ตั้งใน จะเรียนรู้ ไฟเปิดไม่มี